โอ้ my god สวัสดีหนูไกล่เกลี่ยออนไลน์
ฮะ ไกล่เกลี่ยออนไลน์นี่
หืมแม่นอิหยังล่ะไกล่เกลี่ยออนไลน์น่ะ
ฮะ ไกล่เกลี่ยออนไลน์เหรอคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัชธัญญาเปสุยะ เจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมชำนาญงาน กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทในศาลจังหวัดนางรอง ดิฉันมีโครงการดีๆมานำเสนอ นั่นคือโครงการไกล่เกลี่ยออนไลน์ เพียงแค่ท่านมีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ก็สามารถทำการไกล่เกลี่ยได้แล้วค่ะ อยากทราบรายละเอียดแล้วใช่ไหมคะ ว่าโครงการไกล่เกลี่ยออนไลน์ผ่านมือถือเป็นอย่างไร เชิญติดตามได้แล้วค่ะ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ คือ กระบวนการไกล่เกลี่ยที่ดำเนินการผ่านวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น วิธีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ การประชุมทางจอภาพ แอปพลิเคชัน ไลน์ โทรศัพท์ หรือเทคโนโลยีสารสนเทศอื่น ๆ ประเภทคดีที่สามารถเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยออนไลน์ ได้แก่ หนึ่ง คดีที่มีประเด็นไม่ยุ่งยากซับซ้อน สอง คดีที่มีทุนทรัพย์หรือฟ้องเรียกค่าเสียหายจำนวนไม่มาก สาม คดีที่มีคู่ความแต่ละฝ่ายจำนวนไม่มาก สี่ คดีที่คู่ความประสงค์จะไกล่เกลี่ยออนไลน์ ห้า คดีที่ศาลเห็นสมควรเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยออนไลน์ ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ ประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยความสะดวก รวดเร็ว ประหยัด ลดระยะเวลา และลดความต้องการในการใช้ห้องประชุมที่มีจำนวนจำกัด การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทโดยผู้ประนีประนอมประจำศาลที่ผ่านการฝึกอบรมของสำนักงานศาลยุติธรรม เป็นผู้ช่วยเหลือในการหาทางออกให้แก่คู่ความให้สามารถตกลงกันได้ ด้วยความสมัครใจของคู่ความเอง แล้วจึงมาศาลเพื่อทำสัญญาประนีประนอมยอมความ จากนั้นศาลจะมีคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความนั้น หากคู่ความไม่สามารถตกลงกันได้ ศาลก็จะดำเนินกระบวนการพิจารณาของศาลต่อไป พยานหลักฐานที่เปิดเผยในการไกล่เกลี่ยไม่อาจนำไปใช้ในการพิจารณาคดีของศาลได้ ยกเว้นแต่คู่ความจะตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่น ศาลจังหวัดนางรองขอเชิญชวนคู่ความนำคดีสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คู่ความให้สามารถไกล่เกลี่ยได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องเดินทางมาศาล เพียงท่านมีโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องมือสื่อสารที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็สามารถติดต่อขอไกล่เกลี่ยออนไลน์ได้ค่ะ คู่ความที่ประสงค์จะไกล่เกลี่ย สามารถแจ้งความประสงค์มายังศูนย์ไกล่เกลี่ย โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ส่งไปให้พร้อมหมายศาล และศูนย์ไกล่เกลี่ยก็จะประสานไปยังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อนำคดีเข้าศูนย์ไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ ช่วยลดระยะเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ตกลงกันได้แบบวินวิน
หากท่านสนใจเข้าร่วมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทในศาลจังหวัดนางรอง โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ หก สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หก หรือสแกน คิว อาร์ Code แบบแจ้งความประสงค์เข้าร่วมไกล่เกลี่ย สแกน คิว อาร์ Code เข้าร่วมกลุ่มไกล่เกลี่ยออนไลน์ สวัสดีค่ะ